เจอคนอีสานเว้าลาวกันด้วยเว้าลาวกันโอ้ยม่วนกันกึ๊บเลยแบบแบบอยากกินลาบอยากกินก้อยอยากกินส้มตำเด้อนั่นนี่เอาเขาทำมาให้หมดเลยทำกินโอ้โหไม่มีความสุขมากเลย
สิ่งที่เพิ่มเติมมาด้วยก็คือการพาน้อง
พาน้องไป
มีน้องรักมีน้องรัก
มีมีน้องมีน้องรักด้วยนะฮะน้องเดี่ยวชูพงศ์
<laughs> อืม ครับ
น้องเดี่ยวชูพงศ์
ยังไงบ้างครับเท่าที่พอเราได้
เขาเนี่ยเปิดให้เราคิดเลยเขาเลือกมาบอกว่าในเอเชียเนี่ย you ไม่ต้องใช้ปืนเฮ้ย <laughs> อะไรวะเวลาเราทำ action เนี่ยมันต้องมีคู่ที่มาประมือถ้าเห็นโทนี่ elbow พุ่มถ้าเห็นในโปสเตอร์ผมจะถือมีดใช่ไหม
ครับ
มีดตัดหวายนะครับ หวายฝังลูกนิมิต
<laughs>
<laughs> เอาว่าทำความเชื่อเข้าไปด้วย character เราก็เลยมีความลึก
Mindset เราเปลี่ยนไปจากวันแรกที่เริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดโลกยังไงมั่งครับพี่จา
อืม
พี่จายืนระยะยังไงที่ทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานแล้วก็ยังต่อเนื่องครับ
อืม อ่า
คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตื่นเต้นมากเวลาเห็นผลงานพี่จาครับ
เออเออเออ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็น Expendable สี่
To choose this life over friends?
ไปมายังไงครับพี่ถึงได้ร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
อืมอืม ที่จริงก็คุยกันกับเจสันตั้งแต่ Fast and Furious เซเว่น แล้วนะครับก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกันมุมมองของเรื่องของแอคชั่นอะไรพวกนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่แบบว่าใหม่ๆพอได้เห็นบทเนี้ย Expendable ภาคสี่เนี่ย manager ส่งมาบอกเฮ้ยอยู่ได้เล่น character นี้นะซึ่งมันเป็น timing ที่เราแบบโอ้โห timing มันลงตัวเพราะเรากลับมาจากเมืองจีนเราถ่ายหนังเมืองจีนเสร็จแล้ว จากนั้นมาเห็นด้วย character เนี่ยเฮ้ย ถ่ายในเมืองไทยด้วยตอนแรกมันเพราะมันบทมัน story อะไรพวกนี้เขา develop ก็ส่งมาเรื่อยๆไงทางอีเมลมาเรื่อยๆเลยเห็นด้วยมีท่าเรือที่พัทยาโอเชียนมารีนาและเรือนาวิกหน่วยซิลนู่นนี่นั่นแบบเฮ้ยโอเคเราชอบเลย character เดชาบอกเดเดชามันเดชานะมันมันบอกเดชาเอ๊ะเราบอกเอ๊ะเดเดทมันยังไงวะเราก็เลยไปคุยกับผู้กำกับผู้กำกับเขาบอกเออมันไม่ต้องเอาเดชาถ้าเป็นเดชาเนี่ยมันเป็นชื่อไทย
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ไปเห็นในตัว character มันเนี่ยทางผู้กำกับเขาบอกว่าอยาก มันมัน story มันมันยังไม่มี background อะไรที่มันลึกเลยนะเราก็เลยคุยกับผู้กำกับเอ่อให้เขาให้เห็นว่าโอเคอ่าตัวตัวนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันรู้จักกับซิลเวสเตอร์โรนตัวโรนตั้งนานแล้วโอ้โหรู้จักตั้งนานแล้วเนี่ยเราก็เป็นรุ่นนั้นเลยนะแต่ว่ามันก็มีการปกปิดท่านเราบอกว่ามีการปกปิดเรื่องของเอาวัฒนธรรมความเชื่อเข้าไปด้วย
อ๋อ
character เราก็เลยมีความลึก
อ๋อ
อ่านี่แหละเพราะตอนแรกมันไม่มีแค่มันเป็นแค่หน่วยรบ Special Force เป็นเป็นแค่แบบหน่วยรบพิเศษไง
อ่ะ
แต่พอเราไปคุยกับผู้กำกับเฮ้ยน่าสนใจ มันก็เลยเกิดเรื่องเราว่าเอ่อไอตัวเอ่อตัวที่จะ action เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรพวกนี้เนี่ย เขาเนี่ยเปิดให้เราคิดเลยเขาเลือกมาบอกว่าในเอเชียเนี่ย you ไม่ต้องใช้ปืนเฮ้ย <laughs> อะไรวะผู้กำกับบอกไม่ต้องใช้ปืนบอกใช้เออ you ใช้มีดก็แล้วกันอ๋อใช้มีดมีดอะไรเราก็ไปใส่เนี่ยกลายเป็นมีดคล้ายๆแบบว่าอ่าปะลูกนิมิตน่ะตัดลูกนิมิตน่ะบายลูกนิมิตน่ะ
อ๋อ อ่าครับครับ
แล้วมียันมีอักขระพวกนี้มาใส่เพราะว่าตัว background เนี่ยมันต้องแข็งแรงด้วยตัว background มันเคยเป็นพระมาก่อนอ่าแล้วบอกมันมีเป็นพระมาก่อนว่ามีความลุ่มลึกมีความสุขุมมีความรอบคอบมีความเป็นจิตวิญญาณของคนไทยอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเชี่ยวชาญในเรื่องของกลยุทธ์วิธีการสู้รบเป็นผู้นำในการที่จะเอ่อนำนำทางเอ่อมีแล้วมีเรือด้วยนะ
ครับ อืม
เรือชื่ออะไรรู้ไหมเรือชื่อจินตลาเนี่ย ใส่เข้าไป
<laughs> support สุดๆอืม
เนี่ย support สุดๆเลยเพราะตอนแรกเนี่ยจะมาถ่ายในเมืองไทยไง
ครับ
แต่พอแบบ agent บอกว่าเขาเปลี่ยน location นะ you ต้องไปถ่ายที่นู่นนะ บัลแกเรียโอ้โหไปถ่ายผมไปถ่ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
อืมอืม
ก็ไปถ่ายอยู่ประมาณสองเดือนครึ่ง อ่าสองเดือนครึ่งไปถ่ายที่บัลแกเรียแล้วก็โซเฟียแล้วก็ไปถ่ายที่กรีซอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ อืม
หนาวมากอากาศเนี่ยติดลบลบห้าองศาหิมะนี่กัดเท้าเลย action นี่แบบว่าโอ้โหต้องต้องต้องแล้วแล้วเสื้อเราอะเราเสื้อแบบแบบแขนแบบว่าไม่แขนสั้นด้วยแล้วเสื้อบางมากเลยอะทุกคนใส่โค้ทแต่เราใส่เสื้อแบบว่าแบบแขนแขนบาง เราไป fitting นะ fitting อันแรกนะเราก็เห็น เฮ้ยโทนี่บอก you ใส่แบบนี้นะบอกว่าแต่ว่าอากาศหนาว you โอเคนะเอายังไงก็โอเคอะเพราะ character มันแบบนี้ผมต้องไปกวาดพื้นนู่นเนี่ยเพราะ character เป็นความเป็นกาลาสีไง
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นกาลาสีอยู่ในท่าเรือไง
อ่า ครับ
มันก็ต้องถอดเสื้อมันต้องโชว์ body โชว์นู่นโชว์นี่หน่อยเราคุณต้องทำตัวเป็นแบบธรรมดานะเป็นแบบ feeling แบบเมืองไทยอะอารมณ์แบบเมืองไทยอะก็จะแต่มันไม่ได้เดี๋ยวควันมันออกแล้วแบบ <laughs> หนาวเลยทุกสิ่งทุกอย่างแบบโอ้โหแบบมันเออเจสันก็เดินมามามาคุยกันเนี่ยนั่นก็เป็น dialogue ที่เป็นแบบเอ่อมาสนทนากัน
พี่จาเห็นกระแสไหมครับว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งสองสามแม้กระทั่งถึงสามอ่ะ
อืม อืม
ในกระแสโซเชียลมักมีคนพิมพ์ประจำเลยเมื่อไหร่จะมี
อืมอืม
Tony jaa เมื่อไหร่จะมีพี่จา
อ่าใช่ใช่ใช่ Tony jaa ต้องอยู่ในนี้นะต้องมีสัก scene อ่าภาคหนึ่งภาคสองภาคสองภาคสามมาเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งเราเราก็คุยแล้วนะทาง agent ก็ก็คุยกันมาเรื่อยๆแต่ที่ timing มันได้ผมไปเล่น Fast ผมไปเล่นเอ่อ Triple X ไปเล่นตรงนี้นะก็เลยจังหวะพอดีเลยจังหวะที่แบบว่าโอเคมันลงตัวพอดีที่เราแบบเอ้ย finally <laughs> แบบว่าบอกทุกคนได้มาเจอกันนะเจสันก็มาเจอกันแล้วก็ทีมงานอีโก้เพื่อนกันอีกน้องกันเนี่ยมาเจอกัน
ผมว่าพี่จาต้องเห็นบ่อยๆว่าคนจะลุ้นให้มีพี่ตลอดเวลาพี่รู้สึกไงกับสิ่งเหล่านี้บ้างครับ
อืม อ่ะแล้วก็เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเกียรตินะที่เขาให้เกียรติเรา
ครับ
แล้วก็เราได้เผยแพร่วัฒนธรรมเราใช่ไหมฮะแล้วก็มวยไทยศิลปะการต่อสู้
ครับ
อ่าและในหนังเนี่ยต้องต้องบอกเลย เซอร์ไพรส์นะมันไม่ใช่แค่คนไทยคนแรกเนี่ยเออคนเดียวนะ
แอบเห็นแล้ว
อ่า
มีมีน้องรักมีน้องรัก
มีมีน้องมีน้องรักด้วยนะฮะก็ไปร่วมงานกัน
อืม
น้องเดี่ยวชูพงศ์
ครับ
ครับน้องเดี่ยวชูพงศ์
ยังไงบ้างครับเท่าที่พอเราได้น้องเดี่ยวคุณเดี่ยวเนี่ยเขาไปอะไรยังไงอ่า
ก็ก็ก็ไปร่วมงานกันก็คือผมไปเนี่ยคือโอเคเราทำแอคชั่นเราทำคีบูนะเพราะหนังเรื่องนี้เราไปทุกภาค Monster Hunter ก็มีน้องเดี่ยวไปคืออยากให้เขาไปเห็นแบบอะไรอะไรที่แบบ คือ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องไปเรียนรู้ต้องอะไรหลายอย่างไปเปิดตลาด
ครับ
ก็ได้มีเดี่ยวก็เวลาเราทำแอคชั่นเนี่ยมันต้องมีคู่ที่มาประมือ มันจะได้แบบ create ออกมาได้นะแม่ไม้มวยไทยอะไรพวกนี้เนี่ยสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปได้อย่างลงตัวเนี่ยมันต้องเป็นคนที่รู้มือกันรู้ใจกันก็เลยเลือกเดี่ยวไปนะฮะพอเลือกเดี่ยวไปปั๊บเนี่ยผู้กำกับเห็นเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยอ่าอุบไปก่อน
<laughs> มาถึงกว่าสิบปีแล้วเนี่ยพี่จาโอเคปีแรกๆก็คือตัวเรา
อืม ครับ
ปีนี้สิ่งที่เพิ่มเติมมาด้วยก็คือการพาน้องถูกไหม
พาน้องไปซึ่งสตันแมนไทยก็มีโอกาสได้ไปร่วมคือหนังหนังที่ผมเล่นนะก็ได้มีโอกาสได้ได้ได้ไปไปร่วมงานกันไปทำให้แอคชั่นเนี่ยแบบไทยเนี่ยมันก็ยังคงอยู่
ครับ
เพราะนั่นคือจุดเด่นและคือจุดขายเพราะการทำแอคชั่นเนี่ยมันไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่คนไปเตะต่อยนู่นนี่นั่นมันต้องแบบมีเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะและการที่เตรียมความพร้อมแล้วก็เรื่องของระบบ safety เรื่องของความปลอดภัยด้วยเนี่ยทำให้เขาแบบเป็นระบบทีมให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจทำงานกับต่างประเทศได้เนี่ย Expendable ผมบอกว่ามันคือสิ่งที่เราได้ create กันคนไทยนะฮะคนไทยกับน้องเดี่ยวชูพงษ์เนี่ยเนี่ยได้ได้ไปนะหน้าที่ตรงนี้นะผมถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์อันดีแล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจมากกับนักแสดงหลายๆคนนะเราไปทำกับข้าวให้เขากินอ่ะเอาไว้เอากับกับข้าวของไทยไปนู่นไปนี่ได้เจอคนไทยด้วยที่นู่นเจอคนอีสานเว้าลาวกันด้วยเว้าลาวกันโอ้ยมวนกันกึ๊บเลยแบบแบบโอ้ยเอ้ามาจากไสไอ้ายมาจากขอนแก่นโอ้ยมามาเขาเปิดร้านอาหารไทยที่บัลแกเรีย ยิ่งสนับสนุนผมมาถ่ายหนังไอ้ Expendable โอ้โหมาถ่ายหนัง Expendable เหรอโอ้มามามาไอ้ไปเห็นเนาะไปเห็นแบบร้านอาหารโอ้โหมีการแต่งมีดาบไทยโอ้โหอยากกินลาบอยากกินก้อยอยากกินส้มตำเด้อนั่นนี่เอาเขาทำให้หมดเลยทำกินโอ้อีสานบ้านเฮามามา โอ้โหแบบโคตรแบบดีใจมากเลย
อบอุ่นเนาะ
และอบอุ่นแล้วเอาอาหารเนี่ยไปในกองถ่ายแล้วไปให้ไปให้กันกินแบบการเป็นการทำงานที่แบบโอ้โหไม่มีความสุขมากเลยอ่ะมีความสุขมากเลยอ่ะ ก็ทำเต็มที่ตรงนั้นบท character ผมบอกว่า character เนี่ยมันก็มีความลึกของมันมีเส้นของดราม่ามีเส้นของความเป็น comedy ตัว character เนี่ยเราเราชอบซิลเวสเตอร์สตอลโลนผมขอได้ไหม แบบแลมโบ้ครึ่งหนึ่ง แล้วอีกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นแจ็คสเปโร่
ยังไงพี่
ใช่เอาต้องไปดูสิมันมีขอบตาดำด้วยมี
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้องไป <laughs> เนี่ยคือมันก็เป็น character ที่มันแบบสนุกอ่ะแล้วก็มีความสุขุมอ่ามีความสุขุมมีความเป็นแบบว่าเอ่อเปรียบความเป็นนักฆ่านักรบที่มีจิตวิญญาณ นักรบที่มีจิตวิญญาณความเป็น
อืม
อ่าความเป็นพระอยู่ เออ มันมีอะไรให้เราเล่นอ่ะพอเข้าเนี่ยมิติเออพอมิติตรงนี้เข้าเข้ามาเนี่ย
มิติเยอะมาก
มันก็เลยคิด background เราก็เลยได้มีโอกาสได้ใส่ความเป็น culture เป็นวัฒนธรรมอ่ะใส่อักขระยันต์เพราะว่าอักขระยันต์เนี่ยเขาบอกว่าดีมากเลยตัวนี้อักขระยันต์เนี่ยอ๋อมันเป็น master monk เพราะอยู่อยู่เป็นเอ่อนี่ไงก็บวชมาก็มีเรื่องของอักขระเรื่องของ tattoo ก็ไปเขาก็มีการสักก็มีฝรั่งที่เป็นเป็นมามาอยู่ในไทยนี่ I ก็มีโชว์โชว์เลยโชว์รอยสักกันแบบแน่นนี่เลยเนี่ยเขาเป็นวัฒนธรรมเขาไปใส่วาดใส่เนี่ยถ้าเห็นในโปสเตอร์ผมจะถือมีดใช่ไหม
ครับ
อ่ามีดตัดหวายนะครับ
อ่า
<laughs> หวายฝังลูกนิมิต <laughs> แล้วมันก็เป็นแบบเฮ้ยเออมันเท่มันเท่แล้วมันมันมีลายที่มันออก
<laughs>
action อะไรพวกนี้
อืม
เราควงมีดควงนู่นคนนี้มันก็ทำให้มีสีสัน character ที่มันแบบขึ้นมา
ครับจนถึงวันนี้แล้ว mindset เราเปลี่ยนไปจากวันแรกที่เริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดโลกยังไงมั่งครับพี่จา
อืม อืมอืมอืมผมว่ามันมันเปิดมุมมองใหม่ เปิดมุมมองใหม่ก็รับรับสิ่งสิ่งที่เป็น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 เอ่อเขาเรียกว่า วัฒนธรรม แต่เราเลือกที่จะนำมาใช้
ครับ
เราเลือกนำมาใช้อย่างเช่นการ connection
ครับ
เนี่ย connection เนี่ยกับกับโปรดิวเซอร์กับ agent หรือกับทีมงานทุกคน
ครับ
นะฮะที่มันผมว่ามันเป็นการ เชื่อมสัมพันธ์
ครับ
เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีและเรียนรู้ ผมบอกว่ามันเป็นห้องเรียนนะที่ผมบอกมันเป็นห้องเรียนของผม
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ เผยแพร่อะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทย ตรงนี้แหละผมคิดว่าสิ่งที่เราเราตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งคือเราไม่ได้ไปในนามเนี่ยแต่ความเป็นไทยเนี่ยมันอยู่กับเรา เราเอาไปเผยแพร่ ความเป็นไทยไปเผยแพร่วัฒนธรรมไปเผยแพร่ แล้วก็กลับมาเนี่ยอะไรที่เราสามารถที่จะ ส่งต่อเขาเรียกว่าผลิตผลิตงานอะไรที่เป็นความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมไทยตรงนี้อ่าน้อง stunt ทีมงานผลักดันส่งออกต่อยอดเพื่อให้ไปเผยแพร่นี่คือวัฒนธรรมไทยนี่คือความเป็นไทยนี่คือความเป็น action ไทยออกไป
ครับ
นี่แหละทำให้มันหล่อหลอมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอกาสสำคัญโอกาสผมว่ามันมันไม่ใช่ที่ว่าเราเราแบบโอ้มันพอไม่มีโอกาสแล้วเราท้อแต่นี่โอกาสที่เราเรามันเปิดให้เราอะเราก็ได้เห็นเนี่ยไปเปิดโลกทัศน์ไปเปิด มุมมองหลายๆสิ่งหลายอย่างซึ่งเราบอกผมบอกว่าเราไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าระบบของเขาเนี่ยมันจัดการให้เราและเราแค่ว่าโอเคผมอยากเรียนรู้เออสิ่งนี้อ่าผู้กำกับอยากให้ผมเป็นอย่างไรเออผมมีแบบเนี้ยอ่าทำยังไงให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ว่าให้เห็นระบบวงจรของหนังที่มันแบบว่า อุตสาหกรรมอะสตูดิโอมันเป็นระบบที่มันมัน มันส่งออกอ่ะ
ครับ
มันไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะมันผลิตออกมันผลิตออกอยู่กับที่และหนังแอคชั่นเนี่ยมันเป็นการสื่อสารระดับโลกไงครับแล้ว body language มันมันทั่วโลกคนรู้จักอ่ะความแอคชั่นอ่ะพอดูว่าเตะต่อยปุ้ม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 ถ้าเห็นโทนี่ elbow ปุ้มมันก็เป็นตราประทับให้เราแล้วอ่ะว่าเออเออเออสิ่งนี้แหละมันเป็น signature ที่เป็นประจำตัวเรา แล้วสิ่งนี้ที่เขาตามหาสิ่งนี้แหละที่เขาแบบว่าอยากให้ผลิตออกมา
การยืนระยะล่ะพี่จาพี่จายืนระยะยังไงที่ทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานแล้วก็ยังต่อเนื่องครับ
อืมอืม อืม อืม อืมหนึ่งก็คือเพื่อนมีมิตรภาพที่ดีแล้วก็กลุ่มคนที่ทำหนังกลุ่มคนที่ทำหนังแล้วก็เราก็จะคุยกันคุยกันว่าเฮ้ย
ครับ
หนังแอคชั่นก็จะคุยกันนะหนังแอคชั่นเนี่ยอะไรที่มาตอนนี้แล้วก็อะไรที่อยากทำอะไรที่สิ่งสิ่งที่ใหม่ๆมันก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็การ การคุยกัน มันไม่ใช่ว่าหนังนี่มันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปับปุ๊บปับบางทีมันโอเคเกิดจากการ brainstorm เกิดการนำมาเสนอไอเดียผู้กำกับโปรดิวเซอร์เนี่ยนะเอ้ยโทนี่มีไอเดียแบบไหนที่จะทำตรงนี้มันก็เกิดเรื่องราวสิ่งนี้มันก็ต่อยอดปึ้มหนึ่งสองสามจาก Fast and Furious เจ็ดก็เนี่ย timing พอ timing มันได้กันปั๊บเนี่ยมันก็ส่งต่อกันเออ finally ทุกสิ่งทุกอย่าง finally จากเอจากจากอเมริกามาถึงเอเชียเอเชียจีนมีวัฒนธรรมในการที่ทำหนังก็แตกต่างกันแต่อเมริกาก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะซึ่งอเมริกาก็โอเคระบบ system ที่โทนรู้จักแล้วมันเป็นอุตสาหกรรมอยู่แล้วใช่ไหมเกาหลีเนี่ยตอนนี้เกาหลีมา เกาหลีมาซึ่งเราก็เห็นว่าทำในตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาจ่ายให้เกาหลี เพื่อทำคอนเทนต์อะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
เออมันมีเรื่องราวมันมี อ่าตอนนี้เขามุมมองเนี่ยเขามองไปที่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม จิตวิญญาณ
ครับ
จิตวิญญาณของเอเชียพอพูดถึงอย่างอวตารใช่ไหมอ่ะจิตวิญญาณของเอเชียเข้ามาร่วม
ครับ
อ่าเริ่มเอา ความเป็นเอเชียเข้ามาผสมผสาน ตลาดตอนนี้มันผมว่ามันมันเปิดมองมาที่เอเชียมากขึ้น จีนตอนนี้ฮะกลายเป็น หนังที่ที่ที่อเมริกาเนี่ยให้ความสนใจเกาหลีให้ความสนใจเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเจาะมาที่เอเชีย อ่าเป็นจิตวิญญาณที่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 มันสามารถที่มันถ่ายทอดออกไปแล้วมันมันทรงคุณค่าและทรงพลัง ทำให้คนเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทยทำให้คนมาเที่ยวเอเชียมากมายหนังนี่คือ พี อาร์ ไป ทั่วโลกเพราะเขาเห็นเขาสืบ จากหนัง อยากมาเรียนมวยไทยอ๋อดูหนังอู้อยากเก่งเหมือนอย่างเงี้ยก็เหมือนเราอะอยากเก่งเหมือนเหมือนเหมือนบรูซลีเหมือนเจ็ตลีเหมือนแจ็คกี้ชานอะเราก็ไปอะฝึกฝนตัวเองจนไปถึงตรงนั้นเหมือนกันครับพออิทธิพลจากดูหนังกลุ่มตลาดเขาเสพ อ๋อเสพแอคชั่นแบบไหนอ๋อแอคชั่นนี้มามาใหม่ อยากได้สิ่งนี้ไปเติมเต็มการตลาดมันอยู่ในตัวทั้งหมดแล้วอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องคิดต้องตามต้องต้องตามต้องคิดต้องตามแล้วก็ต้องเอ่อเอ่อสิ่งอะไรที่
ต้องตาม
create ใหม่ๆ
อืม
connection ความต้องการของเราอะ
อืม
เออเพราะความความต้องการของโลกเนี่ยมันมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดไงมันไม่หยุดนิ่งไงมันไม่หยุดนิ่งไงมันไม่พอมันไม่หยุดนิ่งเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าโอเคหาอะไรที่มันแบบทำแล้วก็สิ่งที่ใหม่ๆมันเกิดขึ้นแล้วยิ่งเทคโนโลยีตอนนี้มัน
อืม
ระบบมันใช่ไหมฮะ
ใช่
มันเร็วมันมันทั่วถึงกันนะฮะพอกดคุยกันปุ๊บตอนเช้าตรงนี้ก็นั่งคุยกันได้แล้ว
อืม
มันไม่เหมือนแต่สมัยแต่ก่อนอย่างองค์บากกว่าจะได้ไปเนี่ยมันก็ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย social network ทุกคนมีช่องทุกคนมี channel มันสามารถที่จะ ไปหากันกันได้หมดมิฉะนั้นน่ะมันสามอ่าผลิตคอนเทนต์ผลิตอะไรพวกนี้กันทั่วโลกมันมันถึงกันหมดอ่ะอืม
แสดงว่าวิธีคิดของพี่จาก็ต้องขยายมากขึ้นนอกจากการทำหนังต้องไปดูสื่ออื่นด้วย
แต่ ก็ต้อง ครับ ต้องไปดูครับก็ต้องมองหลายๆมุมแต่ว่าของเราเนี่ยมันก็ต้องมีหลักก็กลับมายุดจุดแข็งของเราคืออะไรความแอคชั่นอ๋อแอคชั่นที่เป็นสไตล์ของเราสไตล์ที่เป็นแอคชั่นซึ่งซึ่งมันก็ยังเป็นตลาดที่เขาต้องการเพราะหนึ่งคืออ่าระบบการสื่อสารระบบการถ่ายทำเนี่ย มันวิจิตรอยู่แล้วอเมริกามันโอ้โหเขาคิดแบบว่านะฮะไปไกลมากซึ่งเราก็เอาตรงนั้นแหละมาที่จะมาพัฒนา
อืม
พัฒนาในการที่โอเคไปเห็นมุมมองว่าโอ้โห คิดกล้องขนาดนี้มาทำแบบนี้เลยแต่สิ่งเหล่านี้มันทำเขาทำตามเราไม่ได้ คือความเป็นแอคชั่นแอคชั่นมันไม่ได้ง่ายครับ
อืม
การที่คุณแบบว่าวิ่งตึกวิ่งเตะต่อยกันไปถึงสี่ชั้นเนี่ยแอคชั่นมันไม่ใช่ง่ายๆเลย
อืม
เขาก็ยอมรับในสิ่งที่ เขาไม่มี อ่ามันก็เลยเนี่ยนี่คือจุดแข็งเราฮะนี่คือจุดแข็งเราแต่จะทำยังไงที่จะให้มันเอ่อมันกลมกล่อมอ่ามันกลมกล่อมเพราะฉะนั้นต้ององค์ประกอบหลายๆส่วนหลายอย่าง อเมริกาเขามีพร้อมทุกอย่างมีเงินทุนมีนู่นมีนี่สนับสนุนมันก็เลยกลายเป็นอุตสาหกรรมไงผลิตออกผลิตออก marketing ทุกอย่างผลิตออก
เงินสนับสนุนเยอะแต่เพียงแค่ว่าถ้าสิ่งใดที่เขาไม่มีเขาก็ support
support stunt ก็เลยถูกส่งไปผมก็เลยไปมีเอ่อมีมันมันก็เลยเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ไปไปยุโรปไปอเมริกาไปออสเตรเลียไปโตรอนโตตัวหนังเนี่ยมันคือตัวขับเคลื่อนให้ผมเนี่ยได้เดินทางไปและไปสร้าง connection แล้ว connection ต่อมันก็ปากต่อปากก็คุยกันโอเคมันก็ต่อยอดมันก็เลยไม่นิ่งฮะมันก็เลยแบบอยู่ต่อเนื่องอยู่ตลอด
ในมุมของพี่จาแอคชั่นไทยหรือตัวพี่จาหรือแม้กระทั่งทีม stunt ไทยเนี่ย
อืม
ยังสามารถไปต่อได้อีกเรื่อยๆถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไม stunt ไทยถึงเป็นที่ยอมรับ
อยู่อยู่ที่ว่า เราจะหยุด
อ๋อ
<laughs> อยู่ที่เรา
เราต้องพัฒนาต่อหยุดไม่ได้
ก็ต้องพัฒนาต่ออ่าใช่พัฒนาต่อก็อันนี้มันต้องอยู่ที่ใจรักด้วยนะ
ครับ
เออถ้าใจไม่รักมันก็ทำในสายงานอาชีพนี้ไม่ได้แล้วก็เราทำเพื่ออะไร
ครับ
หนึ่งคือหนึ่งแหละหนึ่งหรือว่าเป็นพลังให้เราหนึ่ง มองมองถึงภาพกว้างภาพองค์ประกอบภาพรวมคนรู้จักประเทศไทย
ครับ
คนรู้จักวัฒนธรรมไทยคนรู้จักมวยไทย
ครับ
คนรู้จักคนไทยที่ทำแอคชั่นหนังไทย เนี่ยมันเป็นพลังบวกให้เรามันก็เราก็เป็นพลังบวกให้เราอ๋อเราทำเพื่ออะไรอ๋อเพื่อประเทศชาติคนรู้จักเมืองไทยนะคนมาเที่ยวเมืองไทย คนมาศึกษาจิตวิญญาณของไทยมากขึ้นพอคนเข้าใจแล้วมันเป็น พี อาร์ เลยมันเป็น พี อาร์ โดยอัตโนมัติเหมือนลิซ่าเหมือนนะฮะเหมือนลิซ่าที่ส่งออกไป
ครับ
แต่งแต่งชุดไทยนู่นนี่นั่นมันก็เป็นกระแสที่เป็นเป็นไวรัลต้องคิดในมุมภาพรวม
ครับ
อ่าคือถ้ามองในภาพรวมอ่ะมันจะมีพลัง มันจะมีพลังพลังให้เราถือว่าเราเราจะมีความท้อแต่เออ ใช่เราถูกต้องเรามาสิ่งเราตัดสินใจไปเห็นตรงนั้นแล้วเราเอาสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีของเขาแล้วประสบการณ์ในหลายๆสิ่งหลายอย่างนะมามาร่วมกันทำ อะไรที่จะมันทำได้ในสายงานสายอาชีพของเราเนี่ยทำไปครับทำและมีความสุขอ่า
ทำไมสตันไทยถึงเป็นเอกลักษณ์มีความแตกต่างจากสตันชาติอื่นยังไงพี่
มันมีลูกบ้า <laughs> นะมันมีลูกบ้าลูกกล้าแล้วก็มันเข้ากับทีมงานสตัน ได้หมดเลยคือเราสามารถจะไปที่จะหล่อหลอมกับเขาได้ ความเป็น martial art ของมวยไทย แล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลงพลิกแพลงไปได้หมดคือมันไม่ได้ตายตัวมันเหมือนกับการเรียนรู้อะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการเทคนิคเทคนิคในการถ่ายทำของเขาบวกกับสตันแมนของไทยอ่ะเรามาบวกกัน มันยิ่งต่อยอดมันยิ่งพัฒนานี่งั้นมันมันก็เลยไม่ไม่หยุดนิ่งอ่าเขาก็เลยตอนนี้ส่งไปไปที่ บอลิวูด
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยบอลิวูดก็คือต่อยกันแบบกว้างแบบยาวมาก
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาสไตล์แบบเราแล้ว
ครับ
เพราะว่าเนี่ย เราไป ต่อยอดพอต่อยอดปั๊บเนี่ยเขาไปเรียนรู้เรียนรู้ก็บวกกับเงินทุนบวกกับเทคนิคการถ่ายทำบวกกับองค์ประกอบเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเขามัน มันก็เลยบวกเลยฮะมันก็เลยเขาต้องการอะไรเขา ดึงเขาเรามา
ครับ
นี่แหละนี่แหละ
ก็คือไปพร้อมความสามารถแต่ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว่
ไปพร้อมความสามารถ ใช ใช่ใช่ก็คือรับของเขาเข้ามาด้วยแล้วก็เพื่อเพื่อมาพัฒนาต่อยอดของเรา ฝึก balance ก่อนอ่า อ่ามันก็มีไหว้ครูเนาะที่จริงไหว้ครูมันก็มีพรมสีหน้าหลาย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 สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ครูไหว้ครูบาอาจารย์นั่นแหละฮะจากนั้นก็เริ่มอ่าตั้งการลองลองฝึกม้วนหมัดม้วนหมัดม้วนหมัดมาฮะฝึกสมาธิ control นะฮะล่างกล้ามเนื้อปุ๊บแล้วยกนะฮะ ยกก็ฝึก การย่างปุ๊บก้าวย่างปุ๊บ นะฮะอ่าฝึก balance concentrate นะฮะ ปุ๊บ อ่า ยาว อืม ปั๊บไหว้ปุ๊บอยู่ในไทยนะครับไหว้ เพราะเพราะการไหว้เนี่ยมันก็บวกกับการฝึกนะการมันอยู่ในวัฒนธรรมอยู่กับเราการเสยเสยผมนะฮะการลูบผมอะไรพวกนี้การเล่นมวยเขาเรียกว่าเล่นมวย เล่นมวย นะฮะเล่นมวยเล่นมวยนะเล่นมวยใช่ เป็นมวย เนี่ยแล้วก็เนี่ยใช่ไหมฮะแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวานะจะออกข้างนะก็เป็นแม่ไม้มวยไทยละเนี่ย มันอยู่อ่ามันอยู่กับเรา มันอยู่กับเราทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งการไหว้ การไหว้นี่ก็เป็นสมาธิเป็นอ่าตอบรับได้อ่าตอบรับได้ปุ๊บเดี๋ยวก็หักได้นู่นนี่นั่นนะ ก็อยู่กับก็ก็อยู่กับเรา ผมนำมาใช้ในภาพยนตร์เนี่ยเพื่อความบันเทิง อ่าแล้วก็หล่อหลอมให้เป็นศิลปะที่สวยงาม
ครับ
นะฮะแต่ว่าแฝงไปด้วยความอันตรายมิฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ ฝึกฝนที่ดีนะครับไม่ใช่บอกว่าเราไปเล่นเลยเพราะว่ามันต้องมีการเตรียมพร้อมได้ดีเลยนะฮะที่จะถ่ายทำออกมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยต้องมีการฝึกซ้อมที่ดี
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่จาครับ
ขอบคุณมากครับ